สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ WinWinNovel Channel อีกครั้งนะครับ กับนิยายเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ 61 การโจมตีระยะไกล เส้นทางในอ่าวใบไม้แดงทั้งคดเคี้ยวและคับแคบ พื้นที่หลังจากที่ผ่านริมแม่น้ำริเวอร์ฟิชมานั้นยากที่จะวางแผนการด้วยความที่มีป่าทึบคอยขวางทุกๆฝีก้าวของพวกเขา แต่นั่นเป็นสิ่งที่แน่นอนที่ทำให้เส้นทางของแอนดี้ชัดเจนมากขึ้นเป็นพิเศษ การเหยียบย่ำพุ่มไม้ เศษไม้ที่แตกเป็นชิ้นเล็กๆ จากการหนีที่รีบร้อนของพวกเขา และตำแหน่งที่ไม่ธรรมชาติของพุ่มไม้ เบาะแสพวกนี้แสดงให้เห็นอยู่มากมาย แจ็คเกอร์ที่สวมเกราะเต็มตัวเคลียร์เส้นทางด้วยโล่ที่อยู่ในมือข้างหนึ่ง และดาบที่อยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง ในเวลานี้ไม่มีความหวาดกลัวอยู่ในหัวใจของเขาเลย ด้วยความช่วยเหลือของเจ้าหญิงแอนนี่ พลังทำลายด้วยเวทมนต์ของลิงค์ และความสามารถที่แข็งแกร่งขึ้นของเขา ผนวกกับอุปกรณ์ที่ซับซ้อนของเขา สิ่งเหล่านี้ได้ช่วยค้ำจุนความกล้าหาญของแจ็คเกอร์ แม้แต่พวกสมาคมก็ยังวิ่งหนีพวกเขา เพื่อให้ไล่ตามแจ็คเกอร์ทัน ลิงค์จึงร่ายเวทรวดเร็วดั่งแมวให้กับกิลดอร์และตัวเอง กิลดอร์รับหน้าที่เป็นคนสอดแนมที่อยู่แนวหลัง เพราะทักษะนักแม่นธนูของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อการต่อสู้แบบประชิดตัว พวกเขาเคลื่อนไหวผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากผ่านไป10 นาที แจ็คเกอร์ก็เป็นคนแรกที่มาถึงยอดเขา และภาพจากมุมสูงก็ทำให้เขาสังเกตเห็นศัตรูได้อย่างง่ายดาย กลุ่มนั้นสวมชุดเกราะหนังสีน้ำตาล คล้ายกับพวกโจรของสมาคมที่พวกเขากำจัดไปก่อนหน้านี้ ซึ่งกำลังวิ่งหนีอย่างเร่งรีบ นายท่านขอรับ ศัตรูอยู่ตรงหน้าครับ แจ็คเกอร์ชี้ไปข้างหน้า ศัตรูที่อยู่ตีนเขามีอยู่ประมาณ15 คน พวกเขาเดินทางค่อนข้างเร็ว แต่ก็ช้ากว่าลิงค์ เนื่องจากภูมิประเทศไม่มั่นคงและภูเขาเหล่านั้นเป็นสิ่งกีดขวาง ทำให้พวกเขาต้องแหวกเส้นทางผ่านพืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตมากเกินไปอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม มีบางอย่างผิดปกติกับโจรกลุ่มนี้ ในทางทฤษฎี พวกเขาควรจะวิ่งหนีเนื่องจากหวาดกลัวในอำนาจเวทมนต์ของลิงค์ พอๆกับที่แอนดี้เป็นหัวหน้าที่น่าประทับใจที่ปลูกฝังความมั่นใจไว้ในคนของพวกเขา พวกเขาน่าจะหวาดกลัวและมีการประสาทหลอนเกิดขึ้น แต่ขณะที่โจรกลุ่มนี้กำลังเดินทางด้วยฝีเท้าที่ว่องไว พวกเขากลับดูไม่เหมือนว่ากำลังหมดหวังเลย แทนที่จะวิ่งหนี ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังล่าถอยมากกว่านะ ลิงให้ความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างสองคำนี้ เป็นไปได้ยังไงกัน ลิงลองคิดแบบพวกโจร ถ้าแผนลอบโจมตีที่วางไว้อย่างมีชั้นเชิงของเขาถูกศัตรูเอาชนะได้ง่ายๆ มันก็น่าจะสร้างผลกระทบต่อกำลังใจของพวกโจรมาก ต่อให้เป็นเขาก็คงจะวิ่งหนีไม่ลืมหูลืมตาอย่างแน่นอน นี่กำลังจะบอกว่า โจรพวกนี้ยังยึดติดกับความหวังอยู่เหรอ หรือว่าพวกมันมีพวกอื่นรอซุ่มโจมตีพวกเราอีก หลายๆ ความเป็นไปได้ผุดขึ้นมาในความคิดของลิง การซุ่มโจมตีไม่ใช่ปัญหาสำหรับลิง เวทมนต์ตรวจจับออร่าของเขาสามารถระบุตำแหน่งที่ซ่อนของศัตรูได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ยังมีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผล ลิงประมาณระยะทางระหว่างพวกโจรกับตัวเขา ตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าประมาณ 60 ฟุต ในขณะนั้น ลิงก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัว ไม่เพียงแค่เขาจะมีข้อได้เปรียบทางพื้นที่ที่สูงกว่าเท่านั้น แต่พวกโจรยังกระจุกตัวกันอย่างหนาแน่นอีกด้วย นกหวีดของเขาจะทำเซอร์ไพรส์ที่ไม่ต้องการให้กับพวกเขาได้อย่างแน่นอน ในเมื่อมันอาจจะเป็นกับดัก ถ้างั้น พวกเราเริ่มโจมตีตั้งแต่ตอนนี้เลยละกัน ลิงสั่งแจ็คเกอร์ แจ็คเกอร์ นายไล่ตามพวกมันไป ส่วนกิลดอนกับฉันจะไล่ตามไปทีหลัง รับทราบครับนายท่าน แจ็คเกอร์เชื่อใจในตัวลิงอย่างแน่วแน่ และเขาก็มุ่งมั่นไปหาพวกโจรโดยไม่คิดซ้ำเป็นครั้งที่สอง ดูหลังให้ฉันด้วยนะ ลิงพูดกับกิลดอน กิลดอนพยักหน้าและดึงมีดของเขาออกมาคอยคุม ยืนอยู่ข้างหลังลิง ลิงมุ่งเป้าไปที่พวกโจรและควักผงเหล็กขนาดพอดีมือออกมาจากกระเป๋า เขารู้สึกว่าคลื่นพลังงานเวทมนต์กำลังแผ่เข้าไปในคทาคริสตัลเพลิงของเขา และ 0.2 วินาทีต่อมา โลหะที่ลุกไหม้ก็ปรากฏขึ้นที่ส่วนยอดของคทาของเขา โลหะหมุนด้วยความเร็วสูง และสร้างเสียงดังเหมือนนกหวีดที่เจาะผ่านป่าที่เงียบสงัด อากาศกระเพื่อมกระเพื่อมรอบๆมันอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันคือพลังงานเวทมนต์ที่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพลังงานเวทมนต์ พลังงานธาตุ และอากาศมีปฏิกิริยาต่อกัน กิลดอนมองเวทมนต์นั้นด้วยความอย่างเต็มที่ แต่ก็แฝงไปด้วยความหวาดกลัวในพลังของมัน ส่วนในด้านของลิง เขาถูกดูดเข้าไปในสภาพร่ายเวทมนต์ของเขาอย่างเต็มที่ และคำนวณมุมโจมตีในหัวของเขา ในขณะที่ลิงเห็นภาพมากมายมาบรรจบกัน ที่ตำแหน่งที่ศัตรูอยู่ในขณะนี้ และเขายังเห็นภาพที่คลุมเครือมากมายที่บอกตำแหน่งที่เป็นไปได้ในอนาคตของพวกศัตรู ระหว่างเขาและภาพพวกนี้คือเส้นพาราโบลายาวซึ่งบอกระยะยิงของเขา ลิงก์รู้แก่ใจดีว่านี่เป็นสิ่งที่เกมอินเทอร์เฟซมอบให้เพื่อสนับสนุนผู้เล่นในระหว่างที่ร่ายเวท ไม่ใช่พลังของตัวเขาเอง เกมอินเทอร์เฟซนั้นมีประโยชน์มาก ไม่เพียงแค่ให้ภารกิจที่ได้โอมนิพอยต์ แต่ยังช่วยเขาในการร่ายเวทซึ่งเพิ่มความเร็วในการโจมตีของเขาอย่างมากอีกด้วย และตอนนี้มันก็ยังช่วยให้เขาโจมตีได้แม่นยำขึ้นอีกมาก ฉันสงสัยจังว่าระบบสามารถทำอะไรได้อีก ลิงคิดอย่างมีความหวัง ศัตรูเริ่มห่างจากระยะสายตาของเขา ลิงปรับมุมมองการร่ายเวทของเขาเล็กน้อย และโดยไม่คิดเป็นครั้งที่สอง เขาก็ยิงเวทมนต์ที่ทรงพลังของเขาออกไป นกหวีดพุ่งออกไปด้วยเสียงแหลมสูง และพุ่งผ่านชั้นบรรยากาศไปโดนพวกโจร 600 ฟุตเป็นระยะที่ไกลมากจริงๆสำหรับการร่ายเวท ที่ระยะ 300 ฟุต ลิงแทบจะไม่สามารถควบคุมการโจมตีได้ และที่ระยะ 600 ฟุต ลิงแทบจะไม่สามารถคงสภาพเวทมนต์เอาไว้ได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะไม่ทำให้เวทมนต์สลายไป นี่เป็นความแตกต่างระหว่างเวทมนต์กับอาวุธจำพวกปืน ธนู และลูกดอก เวทมนต์สลายได้ง่ายกว่าและยากที่จะควบคุม เพื่อรักษาความเสถียรภาพของเวทมนต์ นักเวทต้องมีสมาธิและควบคุมพลังของเขาอยู่เสมอ ระยะโจมตีที่ไกลที่สุด ขึ้นอยู่กับเทคนิคของนักเวทและแรงใจของนักเวท โดยปกติแล้ว การสนทนากับวิญญาณอยู่ในขอบเขตการศึกษาเรื่องลึกลับ และความแข็งแกร่งของมันก็ยากที่จะบอกเป็นปริมาณ หากตัดสินจากพลังของลิงก์ในตอนนี้ การรักษาการโจมตีด้วยเวทมนต์ให้เกินกว่า 600 ฟุตเป็นขีดจำกัดของเขาแล้ว มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะควบคุมวิถีการโจมตีของเขาที่ระยะนั้น ความสำเร็จของการโจมตีระยะไกลนี้ ส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับปริมาณค่าของเขาก่อนที่จะสูญเสียการควบคุมเวทมนต์ของเขาไป ลิงเชื่อมั่นในระบบเกมอย่างเต็มที่ และด้วยเส้นบอกระยะยิงที่แสดงขึ้นมาก็ทำให้เขาโจมตีโดนเป้าหมายได้สำเร็จ ที่ตีนเขา แอนดี้ไม่รู้ถึงความตายที่กำลังใกล้เข้ามา หลังจากที่นักเวทในผ้าคลุมสีดำสัญญาว่าจะช่วยเขา ก็ทำให้เขาหายกังวลเรื่องนักเวทที่ไล่ตามเขามา ลิงแข็งแกร่ง แต่เขาเองก็มีนักเวทที่แข็งแกร่งอยู่ฝ่ายเขาเช่นกัน ตอนนี้เขาแค่ต้องทำตามแผนที่วางเอาไว้กับนักเวทในผ้าคลุมสีดำเพื่อล่อลิง ให้ลิงมาติดกับที่พวกเขาสร้างขึ้น ในตอนที่ลิงปรากฏตัวที่ยอดเขา แอนดี้รู้สึกมีความสุขมาก กับดักได้ถูกติดตั้งไว้ที่กลางทางลงเขา ตราบเท่าที่ศัตรูของเขาไล่ตามพวกเขาต่อ พวกเขาก็จะตกเป็นเหยื่อของกับดักที่พวกเขาวางเอาไว้อย่างประณีต แอนดี้ลดฝีเท้าของเขาลงเพื่อที่จะสามารถหันไปเพื่อช่วยเหลือนักเวทในผ้าคลุมสีดำในตอนที่กับดักทำงานได้ ไม่มีใครสามารถทำให้ฉันดูแย่ได้ขนาดนี้ต่อหน้าคนของฉันได้ ในตอนที่ฉันจับแกได้ ฉันจะทำให้แกเสียใจที่ได้เกิดมา แอนดี้นึกถึงวิธีทรมานหลายวิธีที่เขารู้จักและสาบานว่าจะใช้พวกมันทั้งหมดกับลิง ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้น ดึงเขาออกมาจากความคิดของเขา ซ่อนหลังต้นไม้เร็ว เร็วเข้า น้ำเสียงฟังดูกังวลและหยาบๆ แต่ก็ฟังดูคุ้นเคย มันคือเสียงของนักเวทในผ้าคลุมสีดำ แอนดี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็เชื่อว่านักเวทในผ้าคลุมสีดำจะทำให้เขาปลอดภัย เขาพุ่งเข้าหาต้นไม้ที่อยู่ห่างไปประมาณ1 ฟุต และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณครึ่งหนึ่ง ในขณะนั้น เขาก็ได้ยินเสียงนกหวีดอันน่ากลัวที่แสนคุ้นเคยดังเข้าไปในหูของเขา เสียงแหลมดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณรอบๆ และตูม แอนดี้รู้สึกถึงคลื่นไอร้อนที่พุ่งผ่านป่ามัน มันทำลายความเงียบสงบอย่างรุนแรง และมันก็ตามมาด้วยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง เขาโผล่ออกมาจากจุดที่ซ่อนและได้เห็นฉากที่น่าสะอิดสะเอียน ที่สถานที่ที่เขาเคยอยู่สมาชิกที่เหลืออยู่ 14 คนของสมาคม นอนอย่างไร้ความรู้สึกอยู่บนพื้น 5 คนในบรรดาพวกเขาตายทันที ขณะที่อีก 9 คนที่เหลือได้รับบาดเจ็บ ในบรรดาพวกเขามี 5 คนที่โชคดีพอที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่ก็ถูกครอบงำด้วยความกลัว และเสียกำลังใจทั้งหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โจรของสมาคมลดการป้องกันลง และเกาะติดกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เพราะเขาคิดว่าศัตรูอยู่ไกลมาก แต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าเวทนกหวีดของลิงจะทำลายพวกเขาเกือบทั้งกลุ่ม ไม่สิ ในความเป็นจริง มันจะทำลายทั้งกลุ่มนั่นแหละ หัวใจของแอนดี้เต้นในอัตราที่แทบบ้า ในตอนที่เขาต้องการที่จะเตือนสมาชิกที่เหลือให้แยกกันและหาที่กำบัง เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง ซ่อนเร็ว การโจมตีมาอีกครั้งแล้ว ด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ แอนดี้ถอยไปอยู่ข้างหลังต้นไม้ต้นเดิม เสียงนกหวีดดังขึ้นอีกครั้ง ตามมาด้วยเสียงระเบิดที่ทำให้หูอื้อ และทำให้เศษหินและฝุ่นละอองกระจายไปทั่ว ความแตกต่างเดียวก็คือ มันขาดเสียงกรีดร้องครั้งนี้มันเงียบอย่างสมบูรณ์ แอนดี้รู้สึกหมดหวัง ดาบแห่งความมืดที่เขาใช้ ความพยายามในการฝึกฝนอย่างมากกลายเป็นแค่ประวัติศาสตร์ไปแล้วในตอนนี้ ในตอนท้าย พวกเขาทุกคนก็ไร้ประโยชน์เมื่อเผชิญหน้ากับเวทมนต์ เวทมนต์เป็นพลังที่น่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอ หรือมันเป็นนักเวทที่น่ากลัวกัน นี่ฉันไปทำให้คนที่ไม่สมควรเล่นด้วยโกรธเข้าซะแล้วเหรอ แอนดี้เริ่มตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเขา ความคิดของเขาปั่นป่วนอยู่ในหัว เวทมนต์ของลิงก์เกินกว่าที่แอนดี้คาดการณ์เอาไว้ทุกๆด้าน ภายใต้การโจมตีที่น่ากลัว ความพยายามของแอนดี้ที่ฮึดขึ้นมาอีกครั้ง ก็เป็นแค่สิ่งที่ไร้ประโยชน์ ครับ และจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุดของ Advent of the archmage แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ